โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokemon unite นะครับ วันนี้ก็มีตัวใหม่นะครับ ชื่อว่าเมทากรอสนะครับ ก็เป็นตัวแบบ ดูร่างแรกมันดิ ก็อะไร นี่นะท่าแรกพุ่งเข้าชน เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมทุกคน เดี๋ยว ดูใหม่นะ ดูนะ มันเหมือนเป็นการยิงอะไรไปสักอย่างแล้วมันถึงจะพุ่งไป แปลว่าถ้ามันไม่มีอะไร ถ้ามันยิงไปแล้วมันไม่เจออะไรมันก็ไม่พุ่งใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย ไม่พุ่งจริงด้วย อันนี้น่าจะเป็นการสร้างโล่เฉยๆไม่มีอะไรมาก ไปไหน โอ้ย เว้ยแต่ถ้าพุ่งมันไกลอยู่นะ อันนี้ลุมกระทืบมันเลยซาร่า ไปไหน ชวบเรียบร้อย ก็ ชูดเลย เจ้าลิงแกไม่รอดแน่ เยี่ย ว้าวอะไรอะ โคเมดพันกับไจโรบอล เอาโคเมดพันกันแล้วกัน เฮ้ยโคเมดพัน ฮะ อะไรอะ เฮ้ย เหมือนเราจะเป็นการแบบเหมือนดูดพลังอะไรจากศัตรูนะแล้วทำให้หมัดเราแรงขึ้นปะ ชวบแล้วก็ปุ้มโอ้โหโคตรแรง ไปไหน เอ้าไอ้นกบ้านี่ ลาจะหยิบ ชูดเลย แควบแล้วก็ต่อย ว้าว ตายซะเถอะ เยอะ ใช่แล้วก็มีตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะก็คือมาร์คคืนงามซึ่งผมไม่เล่น เนื่องจากผมรอมันมานานมากจนไม่อยากเล่นแล้ว ใช่นั่นแหละเหตุผล ผมรอมานานเกินไปจนไม่อยากเล่น ถึงแม้มันเข้ามาแล้วผมก็ไม่เล่น ใช่นั่นแหละเหตุผล นั่นแหละเหตุผลของฉันน่ะ ท่าโขกหัวพลังจิตแรงยกแม่เหล็ก ทำไมชื่อท่ามันแปลกๆอันนี้ อ๋อเหมือนเดิม น่าจะเป็นแบบเวอร์ชันอัปเกรด ให้โหดขึ้นนะ เฮ้ยเจ้าแบ็กเก้ตายนะ เย้ย โคเมทันโอ้ ไซตามะวะเนี่ย ต่อยรุนแรงใช้ได้เลยนี่เราอะโอเค เดี๋ยวโลตอมจะเกิดแล้ว ว้า โคเมทัน เฮ้ย ไอ้เจ้านี่ ทำอะไร เฮ้ยเหมือนว่าไอ้ท่าโคหัวพลังจิตเนี่ยมันจะสตาร์ทให้ศัตรูยกลอยขึ้นได้ไหมเนี่ย น่าจะใช่ ก็ถือว่าดีอยู่ นะสำหรับตัวใหม่ ตายซะนี่สตันด้วย จำไม่ได้นะว่า ไอ้ท่า พุ่งชนตอนแรกอ่ะมัน สตันด้วยหรือเปล่าเฮ้ย เหมือนลด cooldown ด้วย เมื่อกี้เหมือนลด cooldown ของท่าแรกด้วยเวลาเราต่อยไปเรื่อยๆเนี่ยโจมตีด้วยแบบบูเฮ้ยโอ้โห โคตรเท่เลยนี่เมื่อกี้ผมเอาแต่มองท่า โอ้ย นึกว่า แมงมุม เฮ้ยโคตรเท่ ต่อยโอ้โห อันนี้ก็เป็นท่า unite อะไรของมันก็ไม่รู้นะ แล้วก็รอไปก่อน รอให้ถึงจังหวะ ที่คุ้มค่า ปุ๊บปุ้มโอ้ย เฮ้ยอะไร จะทำอะไร ฮะเอ้า เมื่อกี้อะไรขึ้น เมื่อกี้มันเหมือนเกิดวงอะไรบางอย่าง ช่างมันผมไม่สนอยู่แล้วเฮ้ย <coughs> อันติเลยกันอะไรอะโอ้ยโหต่อยรัว ห้าวมาเลยมาเลย แหวบมาแล้ว ดูเหมือนท่าอยู่นะมันจะเป็นการเหมือน มันจะสแกนก่อนแล้วก็ พุ่งชน แล้วก็ต่อยรัวๆประมาณนั้นนะ โอเคก็ ไม่ได้ว้าวอะไรมาก ก็คงไม่มีอะไรมาก เฮ้ยแก แกจะหนีไปไหนหนีไม่ได้เฮ้ย เอาไอ้ปู เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยมานี่สิ มา เมื่อหามาแล้ว แกได้เสียปูไปฉันแล้วไอ้เจ้าโง่เอ้ย ไอ้ฮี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  โอเค นี่ก็จงแตกเลยครับ ไอ้เหี้ย น่าเสียดายนะที่ว่าถ้าเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว ท่านี้ใช้ยากอยู่นะ นี่ไงเราไอ้เจ้า ไอ้โรตอมเกิดอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปตีโรตอมแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมลากแรงของไอ้เมทากอสมันเหมือนขามันเลยเนี่ย อะไรเนี่ย ไปเจ้านี่โอ้ย บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้ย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 เฮ้ย นี่มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิสึนีดา อะไรของแก โอ้ยลาด เอาเป็นว่าไม่เห็นอะไรแล้วกัน นี่ ย่า ตายซะ ไม่แน่ไอ้ปูนิ่ม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเจ้านี่ ตายซะ เฮ้ยไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะรอเราใช้อันติ เวลามีมันมากันเยอะๆแล้วกัน แก เฮ้ย โลเยอะนักเหรอเราอ่ะฮะ ตายซะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มาสิเฮ้ยอะไรเจ้าเตา เรียบร้อย ตายซะเถอะไอ้ตะภาพน้ำ <coughs> เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ววาร์ปกลับบ้านไม่ เห็นไหมวาร์ปกลับบ้านเพราะ ulti ของมัน โถ่เอ้ยแกทำให้ฉันต้องมาวาร์ปกลับบ้านเฉยเลย แล้วก็ว่าเป็นท่า unite ที่ฉันเกลียดมาก คือถ้าหันหลังก็รอดเลย ถ้าหันหน้ามันก็ต้อง กลับบ้านแบบไม่ต้องการที่จะกลับ เอาเฮ้ยแบ็กเก้ ทำอะไรเพื่อนฉัน โดยส่วนตัวนะจากที่เล่นมา รู้สึกว่าถ้าเรื่อง damage ก็ ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหโคตรแรงโหดเหี้ยมอำมหิตโรคจิตวิปริตอะไรขนาดนั้น มันก็ยังพอได้ นะเอ้า ตายได้ไง โดยส่วนตัวก็ยังคิดว่า มันยังไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่เข้ามาใน ปีนี้ นะใช่ไหมแบ็กเก้ แต่มันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ แต่ผมก็รู้สึกว่า ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า เพราะตัวนี้มันก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยโหดอะไรขนาดนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่อายก็ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ สร้างกำแพงรอบตัวเฉยเลยโอ้โหอย่างนี้ก็เฟี้ยวเลยสิ เฮ้ยขอทำแต้มก่อน โอ้โหไอ้ก็ไม่ให้ทำแต้มเลย ไอ้แบ็กกี้ ไอ้แบ็กกี้ทำไรนั่นมันเกิดวงอะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะมันคือวงอะไรอ่ะ ผมงงนะ อ่าน skill มันดิ ผมเริ่มงงกับอันนี้แล้วมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะไรวะ เวลาผมฆ่าศัตรูได้มันจะเกิดวงอะไรบางอย่าง มันก็จะมีแสงประหลาด น่ะเกิดแล้ว มันคืออะไรอ่ะ ผมงงเก็บก็ไม่ได้ด้วย งงนะเนี่ย ต่อยยับไม่สนลูกใคร ต่อยยับมันเกลียดยับ ตายซะ โอเคไม่น่ามีใครมั้ง ชูด อย่า เฮ้ย วัยรุ่น อืม อืม ไอโคมไฟฟ้า เอ้คิดว่าเฟี้ยวนะเหรอฮะเราอะ เฟี้ยวเหรอ เฮ้ย ไอ้นี่มันนั่นล็อกจะช่วยเพื่อนเหรอฮะ ล็อกฉันไหม แกล็อกฉันเหรอ โอ้ยไอ้เจ้านี่ ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ย ตายซะสมน้ำหน้าฮ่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 าโอเคจบแล้วบ๊ายบาย see you again นะครับ